คือโรครูมาตอยด์โรคสะเก็ดเงินโรคภูมิแพ้โรค SLE โรคปลอกประสาทเสื่อมผมใช้คำว่าเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิของร่างกายมันตกนะครับจริงๆตรงโรคพวกนี้ผมใช้คำว่าล้างพิษเนี่ยบ่อยๆเนี่ยมันช่วยได้
ครับ ทำดีท็อก
ทำดีท็อกจิบน้ำบ่อยๆนะครับแล้วไม่เอาอาหารตัวไม่ดีเข้าไปปวดข้อมากๆเนี่ย
อืม อืม ครับ
ผมชอบมากไอ้ตัวเนี่ยขิงแก่ต้มดื่มเนี่ยตัวนี้ลดอาการปวดข้อดีมากๆเลยนะครับ
ครับ แล้วถ้าเรา ทานพวกโอเมก้า3เพิ่ม
ช่วยได้เยอะเลย
นะครับเพราะว่ามันเกี่ยวเรื่องของการอักเสบ
ช่วยได้เยอะเลย
นะครับคลายภายในมันเกี่ยวเรื่องของการอักเสบภายในมันก็จะช่วยได้อีกระดับหนึ่งนะครับของตัวโอเมก้า3นะครับ คำถามต่อไปกับเพื่อนสมาชิกนะครับเมื่อวานช่วงบ่ายกินปลาทับทิมเผาเกลือนะครับกับผักสดวันนี้เช้ากินกล้วยน้ำว้าห่ำๆนะครับอบลมร้อนนะครับไม่ปรุงอะไรพอมาวันนี้ช่วงบ่ายมีผื่นนูนขึ้นแล้วคันนะฮะช่วงหน้าอกและแขนนะครับไม่แน่ใจว่าแพ้ตัวไหน มีใครเคยแพ้ทั้งสองอย่างนี้มั่งไหมครับ
เนี่ยเอามาที่ถามมาเนี่ย
ครับ
กินปลาทับทิมเนี่ยถ้าเราจดบันทึกสมมติเรากินวันนี้อีก3วัน4วันเนี่ยแล้วมันเกิดอาการเงี้ยขึ้นมาเนี่ยขึ้นรีบขึ้นมาปุ๊บเลยเป็นปั๊บเลยช่วงบ่าย
ครับ อันนี้เมื่อวานกินบ่าย
กินปุ๊บมันขึ้นมาปั๊บเนี่ยนี่แสดงว่าเราต้องแพ้2ตัวนี้ละ เราก็ต้องจับแล้วเฮ้ยมันเกิดจากกล้วยน้ำว้าหรือเปล่า
กล้วยหรือเปล่า หรือปลา
หรือปลาเราก็มาร์กไว้2อัน
ครับ
อีก2วันเรามาทานสักอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าทานกล้วยแล้วไม่เป็นไม่คัน แสดงว่ามันน่าปลากับไอ้เครื่องปรุงที่เราใส่เข้าไป
ปลาหรือเปล่า
มีปัญหาหรือเปล่า
ก็ต้องรีเช็คอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ จดบันทึกครับ
อย่างที่บอกย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับย้ำอีกสักครั้งหนึ่งสมมุติว่าเรากินเมนูอาหารไป1อย่างนะครับดูอาการ3วันนะครับถ้าวันที่4นะครับวันที่4เรากินซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อรีเช็คเลยถ้าไม่ออกอาการครับวันที่4กินซ้ำไปเลยภายใน4 5 6นะครับไม่ออกอาการไม่ออกอาการอีกตัวนั้นไม่แพ้ครับ
คุณนิดาถามมาเนี่ยดีครับระยะเวลาการแพ้กี่ชั่วโมงหรือกี่วันครับถึงจะรู้ว่าการแพ้อาหารการแพ้แบบฉับพลันเนี่ยอย่างคนแพ้ถั่วลิสงกินปุ๊บมันมาปั๊บเนี่ย
ครับ โอ้ปากบวมตาบวม
ปากเนี่ยแหละอันตรายบางทีถึงเสียชีวิตก็มี
ลมหายใจตีบ
อันนี้ก็เรียกว่าการแพ้แบบฉับพลัน
ครับผม
การแพ้ฉับพลันเนี่ยเกิดขึ้นได้น้อยมากส่วนใหญ่แล้วคนทั่วไปเนี่ยเกิดจากการแพ้เรื้อรัง
ครับ
เรื้อรังเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใช้ระยะเวลาเนี่ย2วัน3วันบางทีเป็นอาทิตย์ถึงจะออก
ครับ
ผมเลยบอกการบันทึกสำคัญมากเราจะรู้แล้วว่าเราแพ้อะไร
ครับ
และอาทิตย์หน้าผมมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังฮะเรื่อง nightshade
ใน
อาหารที่เขาเรียกว่าเกิดตอนกลางคืน
คน คนไม่ค่อยเข้าใจเยอะ
เมื่อกี้ทางคุณอะไรที่บอกว่าปวดข้ออาจจะเป็นเพราะว่ากินอาหาร
ครับ ในเฉด
nightshade มากเกินไปเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมมาตอบเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง
นะครับ